สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนูนาพาทำกินนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหนูนาจัดเมนูง่ายๆ แต่ทำอร่อยแสนยากนะคะ กับเมนูยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำทุกอย่างเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างจ้า เดี๋ยวตอนแรกนะคะ เราแกะกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาผ่ากุ้งกันนะคะ นี่ผ่าเสร็จแล้วมันจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าไส้กุ้งหรือว่าขี้กุ้งนั่นเองนะเราก็เอาออกเอาทั้งข้างล่างและข้างบนออก เราก็ทำทุกตัวนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว พอผ่าแบบนี้หมดทุกตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างให้เกลี้ยงนะคะ แล้วก็มาหั่นอันนี้เลยนะคะ นี่หมูยอ เลือกหมูยอสูตรไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ หาตามท้องถิ่นเลย อันนี้เป็นหมูยอเมืองเหนือค่ะ เขาเขียน <laughs> เขาเขียนไว้ หมูยอเวียงเหนือนะเจ้า นี่ ผ่าออกมาเลย เราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะ เราชอบน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะ แต่วันนี้หนูนาทำไม่เยอะ ทำแค่ประมาณจานสองจานทานเล่นนะคะผ่าครึ่งปุ๊บเราก็หั่นเลย หมูยอเนี่ยเราจะไปลวกก่อนอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ไปลวกพร้อมกุ้งพร้อมปลาหมึกให้สะดุ้งอ่ะให้สุกประมาณสักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คือถ้าสุกจนเกินไปจนแข็งเนี่ยก็ไม่อร่อยกุ้งก็จะไม่อร่อยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ลวกก็ได้เพราะว่าหมูยอเขาสุกมาแล้ว แต่ถ้าแบบเอาแบบปลอดภัยนะคะ ก็ไปลวกสักหน่อย หั่นแล้วก็ใส่จานไว้นะจ๊ะ ส่วนปลาหมึกนะคะ ซื้อแบบหั่นมาแล้วจ้า หรือว่าถ้าใครที่สะดวกจะหั่นเองก็ได้เลย สูตรนี้นะคะเราเป็นสูตร ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ ฉะนั้นเราจะใส่หอมแดง ถ้าเป็นวุ้นวุ้นเส้นทั่วไปยำทั่วทั่วไปเขาจะใส่หอมหัวใหญ่ใช่ไหม แต่อันนี้เราใส่หอมแดงแทนนะคะ เราก็ปอกเปลือกเรียบร้อยอย่างนี้ แล้วเราก็หั่นเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะขณะที่เราหั่นพวกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หมูยอปลาหมึกนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะใส่ลงไปนะคะเราก็จะเอามาลวกก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ถูกสุขอนามัยนะคะก็กินไปด้วยปลอดภัยไปด้วยนะคะอ่ะตั้งหม้อค่ะเดี๋ยวเราตั้งหม้อเสร็จปุ๊บเราเติมเกลือลงไปนะคะเกลือนี้ใส่ประมาณนี้หนึ่งช้อนชานะคะ เลย แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวเรามาลวกกันค่ะ หม้อเราเริ่มเดือดแล้วนะคะที่เราตั้งเราก็ใส่เกลือไว้ตะกี้เดี๋ยวเนี่ยเราก็เตรียมเลยหมูยอปลาหมึกกุ้งโอ้ <laughs> ใส่ไปเลยนะคะลวกไปเลยนะคะใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันเลยก็ได้นะ ง่ายๆทำง่ายๆชึบนี่เราใส่ทุกอย่างไปแล้วนะคะเราก็ใช้ นี่กระชอนนะคะ น้ำเราต้องเดือดจริงๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเหม็นคาวนะคะถ้าน้ำไม่เดือดอ่ะเราลวกให้เขาสุกประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าสุกมากกว่านั้นก็จะแข็งนะคะเพราะว่ากว่าเขาจะคลายความร้อนเนี่ยเขาจะสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะช่วงนี้ห่างไกลโรคดีที่สุดอ่าเราลวกเสร็จแล้วปุ๊บนี่มันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะขออนุญาตตักใส่ชามเราเตรียมภาชนะผสมไปเลย นี่ชามนี้ แล้วเราก็จะลวกวุ้นเส้นต่อเลยนะจ๊ะบางคนชอบทะเลเยอะๆเราก็ใส่เยอะๆกว่านี้ก็ได้นะคะเลือกคือเครื่องเครื่องปรุงหรือว่าส่วนผสมนะคะที่เราจะใส่เนี่ยเราเลือกตามความชอบของเราได้เลยมาวุ้นเส้นนะคะใส่ไปเลย คน น้ำเราต้องเดือดจริงๆนะจ๊ะถ้าไม่เดือดเนี่ยพวกอาหารทะเลนะคะมันจะคาวมาก แล้วเวลาได้อาหารทะเลมานะคะวิธีที่ดีที่สุดนะคะในการล้างเนี่ยให้ล้างน้ำเกลือนะคะดีที่สุดเลยเส้นเราได้ละถ้าลวกเปื่อยจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะลวกให้มันพอดีพอดีแบบนี้อ่าเสร็จแล้ว ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณนะคะเราจะมีสูตรเด็ดก็คือหมูสับหมูสับเนี่ยเราไม่ลวกสังเกตไหมคะหมูสับเราจะผัดใส่กับกระเทียมนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะอ่ะ กระทะน้อยคอยรัก นี่นะคะเราก็เปิดปุ๊บเตรียมเลย ตะหลิวนะคะเราเดี๋ยวเราใส่น้ำมันไปนิดหน่อยพอนะคะนิดเดียวดูนะคะ เห็นไหมแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องมันเยอะพอไม่ให้เขาติดกระทะ ก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้โขลกหยาบแบบนี้ก็ได้หรือจะโขลกละเอียดก็ได้นะคะอย่างหนูนาชอบเราชอบกินแบบกระเทียมเจียวนะคะ เจียวให้เขาหอมนะคะแล้วค่อยเอาหมูลงไป หรือถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากจะมาคั่วกระเทียมกับหมูแบบนี้นะคะก็ใช้เป็นกระเทียมเจียวไปราดตอนเราทำเสร็จก็ได้เอาหมูคั่วใส่ธรรมดาก็ได้นะคะ หนูนะชอบเป็นชอบกินกระเทียมนะคะมันเป็นเครื่องเทศที่ ดีต่อสุขภาพสำหรับใครที่แบบว่า ชอบเป็นหวัดนู่นนี่นั่นนะคะกินเครื่องเทศเนี่ยดีสุดไม่ต้องอาศัยยาลดน้ำมูกเลยนี่พอได้ที่ปุ๊บเราก็เอาหมูบด หมูสับเราเนี่ยลงไปผัดนะ อย่าให้กระเทียมไหม้นะจ๊ะบอกก่อนนะคะ เอาแค่สุกนะคะเอาแค่สุกไม่ต้องให้จนแบบเนื้อเขาแข็งจนเกินไปการทำยำถ้าเนื้อแข็งจนเกินไปมันก็ไม่อร่อยสุกมากจนเกินไปก็ไม่ดีเราสุกพอดีพอดีนี่แค่นี้พอแล้วนะคะ เนี่ย เอาให้เขาสุกให้ทั่วพอ พอเลยปิดไฟแล้วเราก็ใส่ลงไปในภาชนะเดียวกันให้หมดนะคะนี่ ชึบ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  นะคะ เรียบร้อย ได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันค่ะ ไปเลย ต่อไปเรามาทำน้ำยำกันนะคะก็มีส่วนผสมนะคะก็จะเป็นนี่เลยน้ำกระเทียมดองนะคะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะนี่น้ำตาลทรายเราต้องละลายน้ำตาลก่อนน้ำตาลทรายเนี่ยเราใส่พอประมาณก่อนนะเพราะว่าน้ำกระเทียมดองมันหวานแล้วก็คนก่อน คนให้น้ำตาลทรายมันละลายก่อนนะคะละลายในระดับหนึ่งนะคะหลังจากนั้นใส่น้ำปลานี่นะคะ จุ๊บ ลงไปแล้วโว้ย พอไอความเค็มเนี่ยนะคะเราจะใส่เพิ่มหรือใส่ลดลงคือบางคนไม่กินเค็มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนี่คั้นไว้นะคะน้ำมะนาวสดๆเลยแล้วก็ใส่ไปพอประมาณก่อนเนาะหนึ่งทัพพีนะคะ คือตัวยำเนี่ยจะต้องเปรี้ยวหวานเค็มต้องมีสามรสชาติเดี๋ยวเราจะลองชิมกันก่อนนะคะเดี๋ยวเอาช้อนมาชิมเนาะได้อย่างนี้ก่อนนะคะเราก่อนที่เราจะใส่ตัวอื่นลงไปนี่ขออนุญาตชิมก่อนนะ เนี่ยค่ะ อืมเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีแต่พอเราไปใส่ตัวเนี้ยรสชาติมันจะ drop ลงฉะนั้นเราเติมได้เลยนะคะ เติมเปรี้ยวไปอีกนิดนึงเราคือทำให้รสชาติมันจัดไว้ก่อนแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะส่วนที่เหลือลงไปแล้วก็ขอเป็นน้ำปลาเพิ่มค่ะเมื่อตะกี้น้ำปลานะคะหนูนาตวงไว้เนี่ยสองช้อนโต๊ะพอมันรู้สึกว่ามันจืดนะคะเดี๋ยวเราเติมเพิ่มเดี๋ยวตัวสูตรเนี่ยสูตรสำเร็จนะคะเดี๋ยวจะใส่ไปให้ใส่ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวก็ชิมดูก่อนเอารสชาติแบบจัดจ้านจริงๆ อืมคือดีอ่ะ <laughs> ใส่ไปเลยค่ะนี่ความเผ็ดนะคะสังเกตดูนะคะยำโบราณสูตรของหนูนาเนี่ยหนูนาจะไม่เอาพริกไปปั่นหรือไปโขลกนะหนูนาจะซอยแบบนี้นะคะหอมแดงนะคะใช้หอมไทยนะไม่ใช้หอมแขกไม่ใช้หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบผงนัวก็ใส่ได้ตามใจชอบนะคะแต่ถ้าหนูนาทำเองเนี่ยหนูจะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ผงนัวนะคะในการทำกับข้าวนะเราได้น้ำยำแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมของเรานี่แบบนี้นะคะใส่ลงไปเลย นะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยเราก็มาชิมอีกทีนึงนะคะ ว่ารสชาติมันประมาณไหนถ้ามันยังไม่โอเคสำหรับเราเราก็ปรุงเพิ่มได้นะคะคือคนเราเนี่ยทานอาหารไม่เหมือนกันเนาะ บางคนชอบหวานบางคนชอบเปรี้ยวบางคนชอบเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมีตัวต้นหอมนะคะกับขึ้นช่ายนะใส่ลงไปเลยที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยของยำโบราณนะคะเขาจะมีแบบนี้ถั่วลิสงคั่วนะคะคั่วแบบนี้นะคะโรยเข้าไปแล้วก็เราไปโรยหน้าแต่งจานอะไรก็ว่าไปนะคะตามความชอบของเราเลยแล้วก็อันนี้ทีเด็ดกุ้งแห้งทอดนะคะกุ้งแห้งทอดนะคะ โรยเข้าไป นี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาจัดใส่ภาชนะแล้วเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะเรามาจัดใส่จานกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบถั่วลิสงเยอะๆเราก็เดี๋ยวเราโรยถั่วลิสงเพิ่มเข้าไปนะคะถั่วลิสงเนี่ยเราจะคั่วเองก็ได้ไม่คั่วเองก็ได้นะซื้อมาก็ได้นะคะคือก็มีแบบคั่วสำเร็จนะเดี๋ยวก็โรยเพิ่มข้างหน้า แบบนี้ แล้วแบบหนูนาชอบกุ้งแห้งอ่ะแต่วันนี้กุ้งแห้งของนามีน้อยนะคะก็ใส่เท่าที่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันจ้ะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เราต้องชิมนะคะว่าอร่อยแค่ไหนมา กุ้งเน้นๆนี่ กุ้งสดๆนะคะ ตัดหางออกก่อนนี่นะคะ อืม รสชาติกำลังดี ขอฟินก่อน กุ้งอร่อยมากจานนี้นะคะบอกว่า แซ่บเวอร์ค่ะเมนูนี้นะคะทำง่ายๆแต่ทำให้อร่อยยากแต่รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวสูตรแล้วก็วิธีการทำหนูนาไปแปะไว้ให้นะจ๊ะ สำหรับเมนูยำวุ้นเส้นสูตรโบราณนะคะเป็นสูตรโดยเฉพาะของหนูนาเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบยำนะคะเมนูยำๆนะคะก็สามารถที่จะนำคลิปนี้นะคะไปทำต่อได้นะคะไม่ว่าจะทำกินเองนะคะหรือว่าจะไปทำเพื่อสร้างอาชีพก็ได้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และที่สำคัญนะคะห้ามพลาดการทำอาหารเมนูเด็ดๆแล้วก็ทำกินง่ายๆนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับหนูนาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ